การสร้างกล่องข้อความนะครับ ไปที่ Insert นะครับ เลือกไปที่ Text Box นะครับ นี่นะครับ Insert เมนู Insert Ribbon Text Box นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความได้เลยนะครับ T E S T ขอใช้ตัวใหญ่นะครับ จะได้มองเห็นชัดนะครับ ต่อไปเราจะปรับแต่งกล่องข้อความนะครับ คลิกที่กล่องข้อความหนึ่งครั้ง เลือกที่คำว่า Shape Format นะครับนี่ครับ Shape Format สามารถเปลี่ยนใส่สีได้นะครับ ใส่สีกล่องข้อความได้ทำสีขอบได้นะครับหรือเลือกกรอบนี่นะครับ เลือกได้เลยนะครับ นี่นะครับ สีข้อความมีเยอะมากเลยนะครับ ใน Shape Format เนี่ยนะครับ สามารถเลือกปรับแต่งเกี่ยวกับกล่องข้อความได้ทั้งหมดเลยนะครับ หรือจะปรับขนาดก็ได้นะครับ นี่ปรับขนาดกล่องข้อความนะครับทำได้หมดเลยครับ อยู่ใน Shape Format ครับผม